สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาในช่วงของสุดยอดหน่วยรบกันดีกว่านะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยนะครับกับช่วงนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงสุดยอดหน่วยรบของจักรวรรดิออตโตมันนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงออตโตมันแล้วเนี่ยจะมีนะครับสุดยอดหน่วยรบอยู่หน่วยหนึ่งที่เรียกได้ว่าเคยเป็นกระดูกสันหลังหลักของกองทัพออตโตมันเลยนะครับแล้วก็มีอายุยืนยาวกว่า 500 ปี ทหารหน่วยนี้มีชื่อว่าจานิซารีนั่นเองนะครับหลายคนคงอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมเรื่องราวของหน่วยรบจานิซารีจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยย้อนกลับไปในช่วงปีคริสตศักราชที่ 1,300 กว่าๆนะครับผมหรือในศตวรรษที่ 14 เนี่ยมันยังเป็นช่วงของยุคกลางหรือยุค medieval อยู่นั่นเองนะครับกองทัพต่างๆในยุโรปหรือโลกอาหรับเนี่ยอย่างที่เราได้เคยบอกไปว่าทหารเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นทหารที่เกณฑ์มาจากชาวบ้านครับผมเกณฑ์มาเพื่อไปรบเป็นสงครามครั้งๆไปเมื่อรบกันเสร็จแล้วเนี่ยทหารพวกนั้นก็จะกลับไปทำไร่ทำนาตามทางของเขานะครับซึ่งปัญหามันคืออะไรกันปัญหามันคือไอ้ทหารชาวบ้านพวกนี้เนี่ยนะครับเวลาไปรบทีนึงเนี่ยก็จะไปรบทั้งๆแบบนั้นเลยแบบที่ไม่มีประสบการณ์การต่อสู้ไม่เคยฝึกฝนคือทำไร่ทำนามาทั้งชีวิตถูกเกณฑ์ไปรบก็ต้องไปรบนะครับออตโตมันเนี่ยได้เล็งเห็นว่าเฮ้ยทหารที่เกณฑ์มาจากชาวบ้านแบบนี้เนี่ยไปรบไปก็ไปตายเปล่าๆนะครับไม่มีฝีมือและรบได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมเขาเลยคิดที่จะตั้งกองทัพที่เป็นทหารอาชีพมานะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า standing army ครับทหารพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นนะครับทหารที่ถูกจ้างมาเพื่อรบโดยเฉพาะเลยจะมีเงินเดือนให้แล้วในขณะที่ไม่มีสงครามเนี่ยก็จะประจำการนะครับแล้วก็ทำการฝึกซ้อมรบไปเพื่อเก็บสะสมประสบการณ์ความสามารถนั่นเองนะครับโดยที่นะครับ standing army หรือทหารอาชีพของออตโตมันเนี่ยหน่วยแรกที่สร้างขึ้นมาเลยเนี่ยคือจานิซารีครับซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเราเนี่ยไม่มีหลักฐานว่าสุลต่านคนไหนเป็นคนที่สร้างหน่วยจานิซารีขึ้นมาอาจจะเป็นนะครับยุคของสุลต่านออรานหรือไม่ก็ยุคของสุลต่านมูราดที่ 1 แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือช่วงศตวรรษที่ 14 แน่นอนละโดยที่นะครับในยุคนั้นเนี่ยออตโตมันเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีสงครามกับประเทศโซนยุโรปตะวันออกและประเทศโซนบอลข่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาร์เมเนียอัลเบเนียบัลแกเรียอะไรแถวๆนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าถูกพวกออตโตมันเนี่ยรุกรานแล้วก็ยึดครองพื้นที่ไปหมดเลยโดยที่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศแถบนั้นเนี่ยจะเป็นคริสเตียนนะครับผมเมื่อพวกออตโตมันเนี่ยเข้ามายึดครองประเทศของพวกเขาได้หมดแล้วเนี่ยก็ได้มีการเก็บส่วยประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกว่า blood tax หรือว่าบรรณาการเลือดนั่นเองนะครับหมายถึงอะไรกันหมายถึงส่วยที่เป็นมนุษย์นั่นเองนะครับผมก็คือการเอาตัวเด็กๆเนี่ยนะครับผู้ชายชาวคริสเตียนเนี่ยนะครับเอามาเป็นเครื่องบรรณาการจับเปลี่ยนศาสนานะครับจากคริสต์เป็นมุสลิมแล้วก็เอามาเข้าร่วมกับกองทัพออตโตมันนั่นเองนะครับซึ่งกองทัพออตโตมันเนี่ยเด็กพวกนี้จะถูกจับไปอยู่ในหน่วยพิเศษที่เรียกว่าหน่วยจานิซารีเนี่ยแหละครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องใช้คริสเตียนมาเป็นทหารด้วยเหตุผลที่นักประวัติศาสตร์เขาวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับก็คิดว่าการใช้เด็กคริสเตียนเนี่ยนะครับแล้วจับมาฝึกตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะทำให้ ทหารพวกนี้เนี่ยนะครับไม่มีความคิดในการเลือกฝักเลือกฝ่ายการเมืองภายในของออตโตมันนะครับคือเรียกได้ว่านะครับสุลต่านเนี่ยจะได้สามารถไว้วางใจไอ้ทหารหน่วยนี้ได้ไงว่าจะไม่ทรยศหักหลังเขาแน่นอนนะครับผมด้วยวัตถุประสงค์นี้เนี่ยนะครับหน่วยจานิซารีในตอนแรกเนี่ยเลยได้ถูกบรรจุเนี่ยนะครับเป็นทหารอารักขาส่วนตัวนะครับของสุลต่านเองเลยหรือภาษาของเขาเนี่ยจะถูกเรียกว่าคาปิกูล่านะครับและด้วยความเป็นทหารส่วนตัวของสุลต่านเนี่ยนะครับอาวุธชุดเกราะหรือการฝึกต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้ดีกว่าทหารปกติทั่วไปนะครับผมโดยที่ในภายหลังเนี่ยนะครับจานิซารีเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีบทบาทที่สำคัญมากกว่าเป็นแค่ทหารเฝ้าวังนะครับได้มีการไปรบในสงครามต่างๆแล้วก็ได้แสดงประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าเยี่ยมยอดออกมามากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับศึกสงครามในการยึดคอนสแตนติโนเปิลสงครามกับพวกมัมลุกในอียิปต์หรือสงครามกับฮังการีและออสเตรียเนี่ยพวกจานิซารีเนี่ยก็นับว่าเป็นกำลังรบหลักเลยนะครับถึงขนาดถูกกล่าวขนานนามว่าเป็น elite infantry ของกองทัพออตโตมันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าสถานะของทหารจานิซารีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือทหารทาสนะครับผมเพราะว่าสำหรับชาวคริสเตียนที่ถูกจับมาเป็นจานิซารีแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถออกจากการเป็นจานิซารีได้นะครับห้ามมีการแต่งงานแล้วก็กลับบ้านเกิดของตนไม่ได้นะครับแต่กลับกันเนี่ยทหารจานิซารีเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าได้ค่าตอบแทนนะครับเป็นค่าจ้างที่เยอะมากๆเลยนะครับในยุคนั้นเนี่ยบวกกับสถานะทางสังคมเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชนชั้นสูงเลยนะใช้ชีวิตอยู่อย่างหรูหราอู้ฟู่ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นชนชั้นพิเศษไงเพราะว่าการจะสมัครเป็นจานิซารีเนี่ยชาวมุสลิมเนี่ยเข้ามาสมัครไม่ได้นะต้องเป็นทาสเด็กชาวคริสเตียนเท่านั้นนะครับแต่ว่าในภายหลังเนี่ยด้วยความที่จักรวรรดิออตโตมันเนี่ยนะครับมีอำนาจมากขึ้นแล้วก็ได้ขยายอาณาเขตไปเนี่ยนะครับกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆ Standing Army หรือว่ากองทหารอาชีพเนี่ยนะครับมันก็ต้องเพิ่มจำนวนตามถูกไหมนั่นเนี่ยนะครับทำให้จำนวนของจานิซารีเนี่ยมากขึ้นด้วยและการที่จะไปเอาเด็กมาจากพวกประเทศคริสเตียนเนี่ยมันก็ไม่พอแล้วครับเขาจึงอนุญาตเนี่ยนะครับให้ชาวมุสลิมเนี่ยมาสมัครเป็นจานิซารีได้นั่นเองแต่การสมัครเป็นจานิซารีได้เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับชาวมุสลิมจึงได้มีการเนี่ยนะครับติดสินบนเจ้าหน้าที่ใช้เส้นสายต่างๆนานาเนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นจานิซารีได้นะครับผมเพราะเรียกได้ว่ามันเป็นการลงทุนไงมันคือการที่จะยกระดับทางสังคมของตัวเองหรือว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าจานิซารีเนี่ยเกือบกลายเป็นหน่วยพลเรือนไปแล้วนะครับผมเป็นหน่วยราชการพลเรือนไปไม่ใช่กองทัพอีกต่อไปซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับอำนาจของตัวจานิซารีเองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆมากเรื่อยๆนะครับมีสุลต่านหลายคนเลยเนี่ยนะครับที่ได้พยายามที่จะปฏิรูปหน่วยจานิซารีอยู่หลายครั้งนะครับเพราะด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยกองทัพของยุโรปเนี่ยก็เริ่มมี standing army ของตัวเองและเริ่มมีเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นเข้มแข็งขึ้นจนเรียกได้ว่าจะทัดเทียมออตโตมันกันอยู่แล้วกลับกันเนี่ยนะครับหน่วยจานิซารีที่เรียกได้ว่าเคยเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพออตโตมันเนี่ยก็ได้เสื่อมประสิทธิภาพลงเรื่อยๆเพราะอะไรกันเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันคือกองทัพทหารทาสที่มีไว้เพื่อทำสงครามอย่างเดียวถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเหมือนเป็นหน่วยงานราชการของพวกชนชั้นสูงแล้วอ่ะมันดูไม่ใช่กองทัพอีกต่อไปแล้วครับแล้วเมื่อสุลต่านคนไหนเนี่ยที่พยายามที่จะปฏิรูปกองทัพให้มันใหม่ขึ้นก็จะถูกนะครับหน่วยจานิซารีเนี่ยเข้ามาขัดขวางแล้วก็ไม่ยอมปฏิรูปอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมเมื่อไม่พอใจเนี่ยนะครับหน่วยจานิซารีเนี่ยก็ได้ทำการตั้งตนเป็นกบฏนะครับมีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยในปี 1622 นะครับสุลต่านที่มีชื่อว่าออสมัน the Second นะครับหรือออสมันที่2เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสุลต่านหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ต้องการที่จะลดทอนอำนาจของพวกจานิซารีลงโดยการยุบหน่วยลงไปเลยนะครับแล้วก็ตั้งหน่วยอารักขาใหม่ของตัวเองขึ้นมานะครับโดยที่สุลต่านคนนี้เนี่ยนะครับได้ทำการปิดร้านกาแฟที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมพลนะครับแหล่งซ่องสุมกำลังของพวกจานิซารีนะครับซึ่งพวกจานิซารีเนี่ยก็ได้ตอบโต้ได้อย่างรุนแรงมากเลยคือการบุกเข้าไปนะครับในพระราชวังแล้วก็ได้ไปจับตัวสุลต่านคนนี้ไปขังไว้ในคุกนะครับและในระหว่างที่อยู่ในคุกเนี่ยก็ได้ลงมือสังหารสุลต่านคนนี้โดยการรัดคอนะครับผมรัดคอจนสุลต่านได้ขาดใจตายไปเรียกได้ว่านะครับหน่วยจานิซารีที่ตอนแรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องสุลต่านเนาะเป็นผู้อารักขาสุลต่านดันกลายมาเป็นผู้ลงมือสังหารสุลต่านซะเองนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์หรอกนะครับพวกเขาก็สนับสนุนให้คนที่อยู่ในตระกูลคนต่อไปเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นสุลต่านแทนที่พวกเขาจะสามารถควบคุมได้นั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าก็มีการพยายามที่จะปฏิรูปกองทัพจานิซารีอยู่หลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่มีครั้งไหนสำเร็จเลยจนมาถึงนะครับในยุคของสุลต่านที่มีนามว่ามหามุดที่2นะครับเขาต้องการที่จะทำให้กองทัพของเขาเนี่ยมันเนี่ยนะครับทันสมัยเหมือนพวกกองทัพยุโรปมากๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นปี 1,800 กว่าแล้วนะครับมันเป็นยุคที่กองทัพต่างๆในโลกเนี่ยมันควรจะทันสมัยได้แล้วซึ่งโครงสร้างของจานิซารีเนี่ยเรียกได้ว่ามันดั้งเดิมและโบราณมากๆเลยแบบชนชั้นสูงที่เป็นทหารที่เป็นนักรบแบบพวกจานิซารีเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับมันไม่ควรมีอยู่แล้วด้วยซ้ำสุลต่านมหามุดเนี่ยนะครับจึงได้ทำการประกาศนะครับจะยุบกองทัพจานิซารีลงแล้วก็ตั้งกองทัพใหม่ขึ้นมานะครับผมอย่างที่คาดการไว้ว่าพวกจานิซารีเนี่ยได้ลุกฮือขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ทำการกบฏนั่นเองแต่ว่าทางสุลต่านเนี่ยก็ได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทันทีที่เขารู้ว่ามีการลุกฮือเนี่ยเขาก็ได้สั่งยิงปืนใหญ่ที่เตรียมติดตั้งไว้แล้วเนี่ยลงไปนะครับยังตึกค่ายทหารของพวกจานิซารีเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าที่ทำการของจานิซารีเนี่ยนะครับก็ติดไฟลุกไหม้ผลาญไปทั้งตึกเลยนะครับทำให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยมีทหารจานิซารีเนี่ยที่เสียชีวิตนะครับถึง 6,000 คนเลยทีเดียวส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับก็ถูกจับไปประหารหรือไม่ก็ต้องอพยพหนีออกนอกจักรวรรดิออตโตมันไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสุลต่านก็ได้ก่อตั้งกองทัพที่ทันสมัยเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น Modernized Army ละกันที่มีโครงสร้างและเทคโนโลยีนะครับทัดเทียมกับพวกยุโรปแล้วก็ได้ถูกใช้ต่อมาเรื่อยๆยันจบสงครามโลกครั้งที่1เลยนะครับท่านผู้ชมและนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวของจานิซารีที่ผมเนี่ยหามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ